ตาม อี พี ที่สองครับพี่ป้อมเดินเลยครับ อี พี ที่สองก็อยู่บ้านนาโปงเฮาครับตำบลไซมูนอำเภอไซมูนจังหวัดยโสธรเฮานะครับพี่น้องก็ เบิ่งคลิปก่อนเพิ่นก็ปลูกเกษตรใจรักเกษตรครับปลูกหลายอย่างมากๆในพื้นที่ไม้พะยุงเฉพาะไม้พะยุงน่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต้นนะครับเด้อแล้วก็แซมด้วยหญ้าที่สร้างรายได้ให้เพิ่นอยู่นะครับ หลายอย่างครับพืชกินผลพืชอ่ากินหน่วยกินใบมีเบิดนะครับ คลิปนี้เขาจะไปตามว่าเพิ่นเพาะเมล็ดพันธุ์จังไดให้มันได้ผลเนาะ ครับมันก็ต้องมีเทคนิคขั้นตอนที่ดี ไปครับติดตาม แปลงต่อไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปคือเก่าแหละครับบ่ว่าพี่น้อง รับชมใหม่หรือรับชมเก่านะครับ การสิปลูก หญ้าให้มัน งามให้มันงอกงามเจริญเติบโตได้มันก็เริ่มจาก การเพาะ เมล็ดเพิ่นก่อนนะครับเนาะเพาะเมล็ดเพิ่นเป็นต้นกล้า อ่าจังจะมาเป็นหญ้าที่พี่น้องเห็นงามๆในคลิปนะครับ อี พี นี้ก็ยังพบกับพี่ป้อมอยู่คือเก่านะครับอยู่นี่ก็เฮ็ดเป็นสวนผสมผสานครับ พี่ป้อมคนชอบปลูกครับหลายอย่างคือเก่า นะครับ พวกต้นไม้ต่างๆกล้วยนะครับอยู่นี่ก็มีบ่อปลาบ่อหยังเพิ่นนะครับนำนะครับผลผลิตทางการเกษตรเพิ่นก็งามทุกอย่างแสดงว่าเพิ่นเป็นคนเอาใจใส่ในการ ดูแลจัดการอยู่เนาะก็สิได้แนะนำพี่น้องเฮาครับมื้อนี้ พูด <laughs> กำลัง จัดการกับกล้วยอยู่เอาพี่ป้อมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาอีพีที่สองนะครับ
เออแต่
เกี่ยวกับเรื่องการเพาะเมล็ดพันธุ์ให้พี่น้องได้รับชม
โอ้หลายครับครับ
นะนี่แหละครับเจอกับพี่ป้อมคนรักเกษตรอีคลิปนี่บ่อนี่เขาเลี้ยงปลาวะพี่ป้อม
เขาเลี้ยงเลี้ยงปลาดุก
ปลาดุกเนาะครับเนาะ
ปลาดุก ซึ่งปลาปลาบึกก็มีอยู่แต่ว่ามันหก
อืม ครับ
กับกุ้งสองแปลงอยู่หัน
กุ้งสองบ่อนะครับเนาะ
กุ้งสองว่า
โอ้หญ้าคือมางามครับเดี๋ยวพี่
มัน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 ถึงค่อยเจียวหรอครับนี่
ปลาเอ้ยยางยางเข้าไปเมืองกันนะ
ครับ พอพอเจียวแล้วใบใบวี่ก็เริ่มเริ่มเหลืองแล้วครับขันขันมันเหลืองหลายเขาเขาต้องสางออกมันเสียเวลาการเจียว
<laughs> ครับ เดี๋ยวถ้าทีมันย้อนเสียงสิย้อนกลับมาทางนี้จังหน่อย
ไม่ใช่หรอครับ
ครับ ครับผมฟ้าที่ท่วมฮอดผมครับผมยืนนี่ที่ท่วมคนพี่น้อง โมเมนเว้าครับเมืองพี่ป้อมมันสูงเติบอยู่นี่ครับคนสูงเติบ <laughs> นะครับโอ้นี่คืออีกแปลงหนึ่งนะครับผมถ่ายคลิปก่อนถ่ายอยู่ใน
ดิน ดินที่เขาเอาขึ้นมาจากสาเนี่ยครับ
ครับ
กสิบ่มีประโยชน์หยังนอกจากปลูกคันปลูกผักก็จักสิไปขายเสร็จแต่ว่าปลูกหญ้าเนี่ยขายได้ตลอดครับ
โอ้
ครับ
ครับ
สปริงน้ำโดยใส่ใส่เครื่องสูบตรงนี้
ครับ
ครับ โครงการต่อไปคือที่ใส่แผงโซลาร์เซลล์พอมัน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 ไกลกับบ้านแน่
อืม
เดินสายมาบนงาไม้หักใส่มันก็สิขาด
ครับ
ไฟขาดก็เลยใส่เครื่องสูบน้ำ
ครับ
ตั้งเวลาไว้สูบใส่แล้วก็พอมันสูบก็พอบ่บ่มันมันสูบให้มันไหลอยู่เด้เพราะว่ามันมัน น้ำมันมันมัน
หญ้านี่บ่มักน้ำ
บ่มัก
ขังเนาะครับเนาะ
แม่นครับบ่บ่บ่มักน้ำเท่าไหร่ครับขอขอให้มันซุ่มขอให้มันดูด
อืม ถ้าเขาปลูกในพื้นที่ยังสั้นบ่บ่แนะนำพี่น้องให้ปลูกเนาะพี่ป้อมเนาะ
ครับ มันมันมันเป็นหน้าเลยคันมันแปลงมันน้ำมันท่วม
อ่า ปลูกบ่ได้เนาะครับแบบเนาะ
ปลูกไว้คันคันทีโน้นโน้นเนิ่นๆอยู่ได้ครับที่ดอนดอน
เออถมขึ้นแบบพี่ป้อมเพิ่นว่าเพิ่นเอาดินขึ้นจากบ่อกับปลูกต่อเลย
ดินบ้านปลูกเลยครับนี่ดินนี่สิแหละครับนี่
ครับ
งามงามนี่ครับพอเกี่ยวแล้วพอเกี่ยวแล้วครับมันมันมันได้สิบเจ็ดมือแล้ว
มันกายเกี่ยวแล้วครับเนี่ย
มันเก้า
<laughs> มันงามเนาะ
ครับมันงามแล้ว
เอ้ยขากเนาะอันนั้นเป็นปลาดุก
ครับบ่อปลาดุก
บ่อกุ้งก็มี
บ่อบ่อกุ้งสองบ่อฝากไปนะครับ
ครับ
อันนั้นก็ชีดินขุดมาจากนั่นละ
ครับ
ใครก็ถึงไปซื้อ
อืม
ครับปลูกหญ้าก็โหหลายๆอยู่ด้วยครับ
ครับ
แปลงทั้งก็คือกัน
อืม
เดินสปริงน้ำทั้งสี่แหละครับสปริงน้ำสำคัญคือมีน้ำเท่านั้น
ครับ มีน้ำเนาะครับเนาะ
ครับที่นี่เดี๋ยวนี้น้ำมันออกบ่อนี่
โอ
บ่ได้เจาะบาดาล
้ ครับ
จะสูบมาจาก จากบ่อเลยครับ
ครับ
สูบมาจากบ่อกับสปริงใส่เลย
อืม
ใส่สปริงสปริงเทละแถวเทละแถว
ครับโอ้งามแห้งพี่น้องยาวสุดไปเลย เชิงเด็กขายเชิงเด็กเลี้ยงนะครับท่านงัวท่านคุ้ยท่านขาย ท่านใจผู้ซื้อ <laughs> พะยุงก็มีครับไม่เศรษฐกิจของเพิ่น ต้นมงต้นม่วงแทบวัดทุกอย่าง
มายุ่งนะผมก็ได้สี่ปีครับนี่มายุ่งไหหลำ
ครับ ครับ บาดนี้ก้อนสิมาเป็นหญ้าแบบนี้คือผมว่าเนาะพี่ป้อมเนาะมันก็ต้องร่วมไปถึงเริ่มต้นการเพาะเมล็ดเนาะพี่เนาะ
พอพอกล้ากล้าเม็ดมัน
อ่าพอชิป เอ่อกาเพราะว่าคลิปก่อนผมให้เบิ่งเรื่องว่าเพิ่นเตรียมดินปักดำจังไดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ต่อไปเฮาสิไปตามแปลงที่อ่าเพิ่นเพาะเมล็ดไว้อยู่
แล้วพอเมล็ด
อ่าพอพอได้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งเป็นแนวทางอยู่นะครับเนาะ
ครับครับ
ติดตามกันครับ ตามมาพื้นที่นี่ก็ยังแม่นพื้นที่การเกษตรของพี่ป้อมเพิ่นอยู่นะครับ อ่าหม่องลานมันโชคไพบูลย์ครับอยู่นี่ก็เป็น ออกสวนผสมผสานคือกันครับ สามจุดที่ผมทายถ้ำมานะครับมีไม้ ยืนต้นชนิดต่างๆต้นกล้วยนะครับแซมด้วยไม้พะยุง แล้วกับพวกข่าตะไคร้ครับเรียกว่าปลูกทุกอย่างที่ใส่กิน ในครัวเรือนนะครับเหลือก็จำหน่ายในชุมชน โดยเฉพาะยานี่แหละครับจำหน่ายกับใส่เลี้ยงนะครับ นี่อีกแปลงหนึ่ง ต่อมาเขาจะมารับชมเทคนิคการเพาะเมล็ดพันธุ์ยังไง ของหญ้ากินนี่มอมมาซ่าให้มันได้ผลดีกับพี่ป้อมเพิ่นนะครับอีกหนึ่งพื้นที่ ของเพิ่นนะครับ นี่แม่นนี่แม่น ต้นกล้าเพิ่นที่เฮาเพาะเนาะพี่ป้อมเนาะ
ต้นกล้าต้นกล้าเพาะไว้แล้ว
อ่าต้นกล้าหญ้ากินนี่มอมมาซ่านี่แหละครับผม
ก็ก็ได้สองอาทิตย์
เขาก็ได้สองอาทิตย์เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
ม้วนม้วนนี่พ่อปลูกครับนี่ทั้งนี้
ครับ
ทั้งนี้พ่อปลูกแล้ว
ครับผม อ่าครับเพื่อแบ่งปันเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นแนวทางบางคนอาจจะบ่บ่เคยเห็นฮอดว่าต้นอ่อนเพิ่นมันเป็นจังไดเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวต้นน้อยๆคือจะกล้าเขาเนี่ยครับ
ครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ
คันคันมันขึ้นกว่าเท่านี้ก็ปลูกปลูกต้นเดียวเหรอครับเนี่ยใส่ต้นเดียวเลยนี่
อ่าพี่ป้อมพี่ป้อมยักยับทั้งพี่น้ำผมก็ได้พี่น้องมันจะได้เบิ่งหม่องนี้เนาะครับเนาะเฮาจังจังยับลงไปเบิ่งพุ่นต่อ
อ๋อ
อ่า
กำลังงามคันเอาปุ๋ยไว้มันก็สิเล็กน้อยก็ได้ บ่ถึงเดือนก็ได้นั่นครับ
ครับ
มันงามคันมันสิปลูก
อ่าเอาแปลงนี้ก่อนเนาะพี่ป้อมการเตรียมแปลงนะครับสำหรับการเตรียมแปลงเฮาเฮ็ดจังไดครับแปลงสีเอาเมล็ดมา
เตรียมเตรียมแผงคือคือกันกับเขาปลูกผักชีนะครับ
ครับ
เอ่อเอาวัชพืชออกนะครับเห็ดมันดินล้วนแน่ดินล้วนพืช
ครับ อืม
อ้อยขี้ขี้ขี้งัวมันสิบ่เข้มคือขี้ไก่
ครับ
คันขี้ไก่นี่ต้องต้องเตรียมไว้ต้องหดให้มันจืดจักหน่อย
อืม ครับ
เออมันมันคันสั้นมันมันสิเข้มนะมันมันมันเข้มอีหลีขี้ไก่แต่ว่าขี้งัวเฮานี่บ่
ครับ
ปลูกแบบผักชีเลยก็ได้แบบว่าเตรียมแปลงแล้วเนาะคาดคาดให้ไอ้ดินมันแตก
ครับ
บานก็ห้อยห้อยขี้งัวไป
อืม
ห้อยขี้งัวไปก็ว่านครับว่านเมล็ดว่านเมล็ดอย่าลืมว่านฟุรดานนำ
อืม
เพราะว่าคันไว้คืนหนึ่งนี่มดนี่ครับมดมันสิคาบเม็ดมันหนีมันเลย
โอ้
มันสิว่างเลยวันทอคัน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 บ่ คันบ่ใส่ยาซอย
ครับ
ยาไอ้ฟุรดาน คันสั้นเรื่อยๆสิฉีดยาคุ้มไว้เพราะว่า มด มันมากำเม็ดมันครับไม่ได้คาบลงหูมันเลย
ครับ โอ้
มดคันเฮามดแดงเฮานี่ล่ะ
อ่า
มดคันมดมดดำๆก็มักมดแดงมดแดงงามเฮานี่ก็มักคือกัน
ครับ
คาบลงหูหมดล่ะได้ปลูกไม้โลดคันคันคันบ่ อันนั้นกำจัดมดน้ำครับเตรียมดินก็ประมาณอาทิตย์นึง
ครับ เตรียมไว้อาทิตย์หนึ่งก่อนบ่ทันได้หว่านแม่นบ่ครับผม
ครับบ่บ่ทันวานเฮ็ดเฮ็ดดินเรียบร้อยเฮ็ดเป็นคู่เพราะว่า ลางเทื่อเฮาหด น้ำคันมันน้ำหลายมันสิไหลหนีนะเพราะมันมันมันต้องเอาไว้ที่สูงไง
ข้อดีของการเฮาได้เตรียมดินไว้ล่วงหน้ามันมันมีหยังแหน่ครับพี่ป้อม
ก็ธรรมดาเฮานี่ครับไถไถพรวนแล้วก็เก็บหญ้าออกเก็บหญ้าวัชพืชนะครับ
ครับ อืม
ให้แต่หญ้าเฮาเกิดล้วนๆมันมันมันจังสิงามนะครับยามยามเฮาไปปลูกมันก็สิเอาง่าย
หมายความว่าหนึ่งอาทิตย์เฮาให้เวลาหญ้าธรรมชาติมันเกิดในแปลงก่อน
ครับครับ บ้านเฮาก็มาพรวนดินบ้านนี่
เออ
ใส่คาดที่เฮาเนี่ยกวด
ครับ
กวดเฮ็ดแปลงให้มันให้มันเสมอกันนะครับคือคือปลูกผักชีแล้ววันเถาะ
เอาหญ้าส่วนที่เฮาบ่เอา
เออ
ออกก่อน
เอาออก
ครับ
บ้านนี่มันมันมันกระแดดเนาะครับช่วงช่วงเขาปลูกกันก็ว่านเลยครับว่านว่านเมล็ดพันธุ์นี่เลย
ครับ
ครับ
อืม
ว่านบ่ต้องว่านห่างเท่าไหร่ว่านว่านทีเพราะว่าเขา ช่วงช่วงเขาใส่มันสิบ่พื้นที่หลายเนาะครับเนี่ยแปลงแปลงนี่ก็ได้หลายเด้อครับนั่นปลูกได้หลายไร่ได้บ่หน่อยไร่ได้นั่น
ครับ
นี่คือกัน
แสดงว่าผู้ที่เพาะก็บ่ต้องเฮ็ดแปลงใหญ่จนเกินไปเนาะพี่เนาะ
บ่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 ดูแลง่ายยามมันมีวัชพืชเขาก็พอได้ย่างได้คือจังผักกาดผักหยังเขานี่แหละครับ
เออ
เฮ็ดแบบเดียวกันแปลงน้อยๆได้นี่พื้นที่เขาบ่อึดเลยนะเหยียบเหยียบไปก็บ่ตาย
อ่า หนึ่งกิโลเฮาก็เฮ็ดเป็นแปลงย่อยแปลงซอยออกเนาะครับเนาะ
แม่นครับครับโอ้หนึ่งกิโลบ่เหลือครับ
ครับ
มันส่วนมากมันสิสามสามฉีดเท่านี้สองสามถุงเท่านี้นี่
ครับ
เออ บ้านนี้ปลูกปีนึงขันเฮาบ่เกี่ยวเฮาถาวพันธุ์ต่อก็ได้ บ่ต้องเกี่ยวมันมองมองได้เฮาสิเอาพันธุ์เนี่ยมันสิออกในช่วงในมันสุกเต็มที่อย่าอย่าอย่าให้มันเหลือง
ครับ
ขอให้ว่ามันแก่ฮู้ว่ามันแก่แล้วเกี่ยว
อืม
เกี่ยวไปไว้เกี่ยวไปพึ่งไว้นะครับ
ครับ
มันมันโลนได้ขันย่ำย่ำนั่น
โอ
คัน้คันเฮาไปเกี่ยวนี่เฮาเฮาเฮ็ดเป็นกระด้ง
ครับ
กระด้งกลมๆใหญ่ๆคือจังจอนี่ เคาะเคาะเคาะลงโลด
ครับผม
จังซั่นก็ง่าย
อืมอืม
คันเกี่ยวนี่มันมันมันโลนมันเหี่ย
ครับ นี่นี่ก็นี่ก็แม่นนะครับ
อันอันนี้เขาก็ลงนะครับนี่หนาปึ๊ดเลยนั่น นี่ครับต้นน้อยมันเห็นบ่
นี่เปียงแปลงเฮ็ดลักษณะประมาณนี้แหละครับ
ครับเฮ็ดเฮ็ดอย่าอย่าอย่าเฮ็ดไอ้นั่นหลายเฮ็ดกว้างหลายมันยาก
ครับ
เนี่ยวัชพืชมันขึ้นเห็นบ่ครับคันช่วงฝนตก
อืม อืม
คันยามแล้งจังซั่นมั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 นสิบ่มีวัชพืชมันก็สิเอาง่าย
แปลงนี่เกลี้ยงดีอยู่ครับพี่น้อง
ครับนี่นี่แปลง
กลับกลับมาแปลงนะครับ
แปลงนี่เพราะว่าเตรียมแปลงไว้ตะโดนแล้วนี่
ครับ
เตรียมให้มันวัชพืชมันมันมันขึ้นก่อน
อืม
บ้านเฮาจังมาบาน
ลักษณะต้นเพิ่นอ่าผมขออนุญาต
ครับครับถอนได้เลยครับถอนต้นตีไงนั่นน่ะถอนไปรวดครับนั่น
ต้นหนึ่ง พี่น้องเห็นในกล้องขอโทษครับ อ่าช่วงโค่นช่วงเงาเพิ่นยังเป็นสีม่วงอยู่นะครับ
เป็นสีม่วง
อ่าใบกับใบเขียวอยู่ปกติใบเลี้ยวเขียว นะครับ นี่ แต่ว่าเมื่อเพิ่นใหญ่ขึ้นพุ่นละครับบัดเพิ่นจะเป็นสีขาวนะครับ
ใหญ่มากที่เป็นลักษณะสิ
เออใหญ่มากจะขาวครับ
ครับ
ครับ อืม
ปลูกปลูกแต่สองกอนี่
ครับ
ห่างกันห้าสิบเซนเลยครับนี่
โอ้
นี่ปลูกแต่สองกอ
ผู้เอาไปปลูกเนาะครับเนาะ
ครับห่างกันซ้ำนี่ละ
ครับ
ครับเอาเสือกขึงตรงๆเนี่ยมันจังเป็นระเบียบย้ำเขาเกี่ยวเนาะ
ครับ
ย้ำเขาเกี่ยวย้ำเขาเอ่อใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
อ่า
มันมันมันจึงสิสะดวก
อ๋อ ผมที่ทวนขั้นตอนย้อนหลังกับพี่ป้อมให้ฟังอีกแล้วครับเพิ่นว่าเดี๋ยวแรกเฮาไถปรับพื้นที่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าก็รดน้ำมาในแปลงก่อนแม่นบ่ครับ
บ่ช่วงช่วงบ่ทันรถตอนตอนเฮาเอาขี้ไก่ใส่เฮาเฮาเฮาปรับแปลงก่อนเนาะน่ะเฮ็ดเฮ็ดแปลงมัน้ผสมผสมขี้ไก่ไปน้ำรถ
โอ โอ้พรวนดินแล้วครับ
อ่าก็พรวนดิน
ครับ
เตรียมไว้จักอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่ง
อ่า
พอเห็นหญ้าจากธรรมชาติขึ้น
อ่ามันมันมันก็มันเนี่ยเฮาก็เอาออกได้บาดเนี่ยหญ้าหญ้าเพราะมันเป็นขอใหญ่ๆสิมันก็สิขึ้นเฮาก็ถอนออกก่อนเตรียมดินอีกวันเถอะ
เออ ครับ เตรียมยิงรอบรอบที่สอง
มันครับมันจังบ่ขึ้นมันจังขึ้นนั่นเห็นว่าเฮ็ดทีเดียวนะครับ
เออ ครับ
เฮ็ดทีเดียวมันมันหญ้ามันจะ
อันนั้นแปลงนั้นเพิ่นเฮ็ดเทื่อเดียวหญ้าหญ้ามันแซมขึ้นหลาย
ครับหญ้าขึ้นหลาย
ถ้าแปลงนี้คันเฮ็ดแบบขั้นตอนพี่ป้อมว่าพี่น้องก็สิเห็นคือผมเห็นอยู่มันบ่ค่อยมีมีแต่หญ้าอย่างเดียวเลยครับหญ้าที่เฮาจะเอาเออ
ครับนี่มันมันมัน ครับมันหญ้ามันนี่ครับต้นน้อยๆแม่นมันเลยครับนี่
แม่นเบิดครับนี่
ครับ
โอ้พักดินไว้ก่อน
ครับครับ
รอให้วัชพืชที่เฮาบ่เอามันมันขึ้น
ครับ ครับ
แรกๆเขาก็อ่าแรกๆขั้นตอนแรกคือใส่ฝุ่นขี้ไก่หรือขี้งัวก็ได้
ครับใส่ปุ๋ยขี้งัวก็ได้ครับใส่บางๆหั่นล่ะบ่ต้องใส่หลาย
ผสม เอ่อผสม ผสม พรวนดินก่อนรอบแรก
อ่าพรวนดินก็เอาคาดเฮากวดเตรียมดินเนี่ยเตรียมแปลงมันเข้าไปเตรียมแปลงเตรียมดินไว้
ครับ พอผ่านมาหนึ่งอาทิตย์
อ่า
เห็นวัชพืชเกิดขึ้น
ครับมัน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 ก็สิหมดไปนำในตัวน้ำ
เฮาเอาออก
ครับเฮาออกเฮาขุดออกมันเนี่ยเฮาก็เฮ็ดคาดกวดคาด
อ่า
อันนั้นปลูกเสียเดียวเราคือแม่นเลยครับทุ่มเลย
<laughs> เอายากเนาะครับเนาะ
ครับ
บาดนี้ตอนปลูกก็โรยพวกฟลูออริดานพวกอย่างนี้เนาะครับเนาะ
ครับเอาฟุลดานเนี่ยเพราะเฮาบ่ได้เฮ็ดแปลงไงนะครับซ้ำนี่เอาฟุลดานว่านเนี่ยมันมันก็บ่มาแล้วคือช็อกอะไร
อ่า ครับ
เพราะว่าหมดนี่มันถือกันกับ ไอ้ ในมัน
เพิ่นมัก <laughs> เพิ่นเป็น
เมล็ดพันธุ์นี่มันมันมันหอมยังไงล่ะมันเอาลงหังหมด
เป็นศัตรูกันเนาะครับเนาะ
ครับ นี่แหละม้วนม้วนม้วนนี่มองนี่มันมันใส่ฝุ่นหลายว่าคันนี่เห็นปะ
เออมันงามบ่ซ้ำกันนะครับ
อ่ามันสองอาทิตย์มันขึ้นแล้วเห็นปะ
อืม ตอนนี้แม่นเหมือนเดิมพี่น้องแม่นเบิดครับนี่
แม่นหมดครับนี่ ปลูก เอามาจักสามฉีดก็พอครับคันนี้ปลูก จักสองไร่นี่
สามขีดกับพ่อเนาะครับเนาะ
สามฉีดสี่ฉีดก็พอบ่ต้องซื้อหลายดอกแต่ว่าต้องเพาะ เพาะอย่าให้มดคาบหนีท่อนล่ะ
ครับ
คันมดคาบหนีมันก็ต้องเสียเวลาเขาอีก
อ่า
นานานี่มันนาฝนเนี่ยนานาสิได้ลงได้แล้วครับนี่
ครับ
มันม้วนม้วนขนาดมันตายมันตายมันช่วงนะครับ
ตามต่อทั้งมีกับพี่ป้อมเป็นจุดขายหญ้าเพิ่นเนาะครับเนาะตามต่ออ่าประมาณต้นกล้าเฮานี่ประมาณจักเดือนเฮานำไปลงแปลงได้บัดครับพี่ป้อม
ผมผมเดือนหนึ่งเลยครับ
เดือนหนึงเนาะครับ
บ่บ่ต้องมันแก่หลายดอกต้นน้อยก็บ่เป็นหยังครับ
เดือนหนึงพร้อมปลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งหญ้าเพิ่นพี่น้องต้นซ้อนบ่บัด <laughs> โคนบักใหญ่ว่ามันโคนเฟี้ยงหมดแล้วครับนี่ อ๋อของเฮาสิเฮ็ดเป็นมัดใหญ่เลยเนาะครับเนาะ
มัน
มัดใหญ่ครับผม เอาพี่น้องสิได้เห็น
เตรียมไว้มื้อแลงเพิ่นสิมาเอาครับมื้อนี้เพิ่นเพิ่นคือเพิ่นสั่งจองไว้แล้ว
ครับ อืม
จองไว้แล้วครับมันก็สิประมาณ สิบกว่าโล
อืม
พลังงานนี่สิบโล สิบสองสิบสามกิโลสิบเจ็ดกิโลก็มีเลยครับนี่
ครับ
นี่ล่ะมันมันผมสิขายเจ็ดมัด เจ็ดมัดร้อยแปดมัดร้อยแล้วแล้วแต่ช่วงช่วงมันหน่อยมันหลาย ขันย่ามมันหลายก็แถมให้ลูกค้าไปน้อง
อืม ครับ
ครับ
ให้ค้าประจำเพิ่นไปเนาะครับเนาะ
คือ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 เตรียมไว้ครับยื่นนี่สามร้อยเขาสิมาเอามาแล้ว
ครับ
ก็ต้องเตรียมไว้เพราะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดงานกลับมาเขาเจ้ามารับ
โอ้ตะสวนครับมัดใหญ่แห้งพี่น้อง
มัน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 สิเป็นประมาณห้าหกกำครับ
อืม
หกกำเจ็ดกำเหมือนได้จังจังสิเป็นมัดหนึ่ง
จังเปลี่ยนมัดเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮ้ยบักจัมโบ้
ครับ บ่บ่บ่ต้องห่วงว่าขายหน่อยว่าขายหน่อยก็ขายขายสมมาของควร
<laughs> ครับ
<laughs> เออไว้ใจผู้เลี้ยงวัวน้องกัน
ครับ
นะครับ
พอเพิ่นเลี้ยงน้ำเนาะครับเนาะ
พอได้มวนพอได้มวน
อ่าอ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ป้อมหลายๆครับ
ครับ
สวนโชคไพบูลย์หรือร้านมันโชคไพบูลย์เฮานี่เนาะครับเนาะ บาดไกพี่ป้อมติดเบอร์โทรเฮาคือเก่าล่ะครับส่งท้ายคลิป
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สี่สามสี่สาม
สี่สามสี่สามเด้อพี่น้องใครสนใจอยากได้
ครับครับ ถนนเจ้าเสด็จ
อ่าถนนเจ้าเสด็จ
นี่ละครับจากบ้านหนองคำน้อยตรงไปเลยครับทางไปมุกดาหาร
ครับ อ่า ลงไปพุ่นสิเป็นคำน้อยนะครับขึ้นไปพี่จะขึ้นไปกุดชุ่มมุกดาหารครับ
ครับทั้งนี้ขึ้นไป พุละฮอด
เรื่องเฮาพุ่นนะครับเนาะ
ครับครับ
อ่ามื้อนี้ผมกับพี่ป้อมก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะ
ครับผม
หวังว่าสิมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมชมพี่เพิ่นใหม่ อ่า
<laughs> ครับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับครับผม
มื้อนี้ผมก็ครับสวัสดีครับผม